เวลาผมพูดเรื่องบางเรื่องเนี่ยผมจะมีหลักฐานหมดพิสูจน์ชัดเจนผมไม่ชอบการอวยคนเพราะทหารยุคหลังนี้คือยุคหล่ออย่างเดียวเท่อย่างเดียวอะไรที่จำเป็นจะต้องปะทะใครขัดแย้งกับใครเพื่อปกป้องสิทธิ์ของเราแม่งไม่ทำสักคนแล้วผมจะมีทหารไว้ทำไมเหมือนบอกผมจะมีนักการเมืองเอาไว้ทำไมตอนนี้ความรู้สึกอันนี้มันเริ่มระบาดเข้าสู่วงการกองทัพแล้วมีทหารเอาไว้ทำไมยังดีที่พลเอกพลโทบุญสินท่านเข้ามาแล้วท่านมาทำให้ดูว่าทหารที่ดียังมีอยู่แต่กลายเป็นวัตถุที่หายากมากบุคคลที่หายากมากเหมือนอย่างผมบอกจีนมันมีวัตถุธาตุที่หายากที่โลกต้องการเมืองไทยทหารบกมีวัตถุธาตุที่หามีบุคคลที่หายากมากแต่เผอิญหลุดมาได้ก็คือแม่ทัพบุญสินคนเดียวและท่านก็ระยะเวลาที่ท่านอยู่ไม่ถึงหกเดือนด้วยซ้ำท่านอาละวาดให้ดูว่าการเป็นทหารนั้นจะต้องปกป้องชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์จะต้องทำอย่างไรบ้างท่านถึงไม่ฟังเสียงท่านผู้ชมครับเคยคิดเหมือนผมไหมว่าทำไมแม่งถึงขยันนักที่อยากจะเปิดด่านเข้าใจเรื่องท่านผู้ชมพวกคุณที่สนับสนุนเกิดด่านคุณอย่าอ้างความเดือดร้อนของประชาชนที่ริมชายแดนมาเป็นข้ออ้างไม่ใช่หรอกความเดือดร้อนของเงินใต้โต๊ะที่คุณไม่ได้ต่างหากนี่ทำให้คุณขยันที่จะอยากเปิดด่านคุณเรียนเรียนโรงเรียนนายร้อยจปรมาคุณศักดิ์และสีสูงกว่าทหารชั้นประทวนไอ้ที่ตายตายไปเนี่ยทหารชั้นประทวนทั้งนั้นแม่งยังรักชาติรักบ้านเมืองดีกว่าพวกคุณซึ่งจบนายร้อยจปรคุณไปเรียนทำไมวะที่เขาสั่งเขาสอนคุณที่โรงเรียนในในร้อยจปรเนี่ยคุณอยู่ในหัวคุณบ้างหรือเปล่าอยู่ในชีวิตและจิตวิญญาณของคุณบ้างหรือเปล่าท่านผู้ชมครับเห็นหรือยังว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมเศร้าเศร้าเศร้าจริงๆเสาร์อาทิตย์นี้ดูข้อมูลแล้วพลิกไปพลิกมาผมบอกว่าไม่ได้ละวันจันทร์นี้ต้องพูดละเดิมทีจะเก็บข้อมูลเอาไว้เพื่อพูดวันศุกร์ชุดใหญ่ไฟกระพริบแต่ผมบอกเรื่องนี้รอไม่ได้ท่านผู้ชมครับผมอยู่อีกไม่กี่ปีผมก็ตายหรืออาจจะตายเร็วก็ได้เพราะว่าไอ้กองทัพภาคหนึ่งหรือบูรพาพยัคฆ์อาจจะจัดทีมมาฆ่าผมช่างแม่งไม่ได้สนใจแต่ที่ผมสนใจอย่างสามปอประวิตรป๊อกประยุทธ์ล้วนแล้วแต่เป็นผู้บัญชาการกองบัญชาการกองกำลังบูรพาพยัคฆ์ทั้งสิ้นผมยังยืนยันอยู่เหมือนเดิมว่าประเทศชาติที่วุ่นวายทุกวันนี้เป็นเวลา แปดเก้า ปีนั้นเป็นเพราะพวกสามปอเท่านั้นท่านผู้ชมเคยคิดไหมนอกจากวางแนวทางบันไดสืบทอดอำนาจต่อเนื่องกันไปจากประวิตรถึงอนุพงศ์จากอนุพงศ์ถึงประยุทธ์นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็ได้มีการล็อกสเปค ที่จะเอาอมฤตคนนี้ขึ้นมาเป็นผบ.ทบ.ต่อไปเพราะว่าผบ.ทบ.คนปัจจุบันคนปัจจุบันนี้คือพนาเป็นนายร้อยรุ่นเดียวกับบุญสินไม่ไว้ใจหรอกต้องเอาคนที่ไว้ใจคุณ เอาคนไว้ใจมาเพราะจะได้ฟังคำสั่งคุณได้ง่ายๆเวลาคุณแอบจับมือกับไอ้เขมรเพื่อผลประโยชน์อะไรก็ตามไม่ว่าจะทางบกหรือทางทะเลคุณจะได้สั่งการได้ท่านผู้ชมว่าประเทศไทยแม่งน่าเศร้าไหมกองทัพภาคหนึ่งคุณฟังคลิปนี้ผมไม่ดีๆวางใจเป็นกลางแล้วคุณตอบตัวคุณเองว่าคุณอายบ้างหรือเปล่า